นี่เราทำลาบเป็ดนะครับ นอกจากเราสับเป็ดไว้แล้ว แล้วก็ต้มพวกหนังพวกเครื่องในอะไรไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำต่อไปว่ามันเป็นยังไง ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราสับได้แล้วนะ เราก็จะเอาเนื้อที่เราสับเนี่ยมาบีบมะนาวใส่ นะอันนี้เป็นสูตรของทางภูไทนะครับ เขาจะกินสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ฟันไม่ดี <laughs> นี่ก็จะใส่มะนาวนะครับ ถ้าใส่เยอะมันก็จะเปรี้ยวเกินนะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเยอะเกิน หลังจากนั้นเราก็คน คนเนื้อกัน
คั้น เรียกว่าคั้นไหม
ยังไม่คนยังไม่คั้นตอนนี้
นะ
เราคนก่อน
อ๋อ
หลังจากคนแล้ว เราก็จะคั้นเอาน้ำนะฮะเอาน้ำ รู้สึกว่าน้ำ
คั้นไม่ออก ใส่มะนาวน้อยหรือเปล่าพ่อ
อาจจะใช่ บีบอีกแล้ว
ไม่มีน้ำออกเลยนะ
กลัวมันเปรี้ยวไง
เออก็บีบไปแล้วมันก็ไม่นั้นหรอก
เยอะไปหรือเปล่า
ทำหมดตัวไหมเนี่ย
มันก็มีแค่นี้นิดเดียวเป็ดน้อยนะ
เหรอ
แล้วก็บีบเอาน้ำออกครับ ก็ยังไม่ออก
เออไม่ออกก็ช่างมันเถอะ ได้อยู่3 หยด
ได้อยู่ได้อยู่ มันยังไม่เข้าน้ำมะนาวยังไม่เข้า พอมะนาวเข้าไปแล้วมันก็จะออก
อันนี้คั้นเพื่ออะไรคะ
คั้นเพื่อเอาน้ำตัวนี้ไปต้ม
น้ำนัว
น้ำนัวไปต้ม เพราะเราจะไม่ให้มันสุกเกินไป เพื่อให้มันไปต้ม
หลายขั้นตอนนะกว่าจะได้กิน
พอกัน หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาน้ำที่เราต้มพวกเครื่องในพวกอะไรมาเทใส่ ตรงนี้
น้ำที่เราคั้นออกเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่ใช่
เราไม่เทลงไปในหม้อต้มเลยล่ะเพราะอะไรอ๋อ
เราจะเอาตรงนี้ ก็มาบีใส่นะ ความจริงไม่ต้องใส่น้ำเยอะขนาดนี้แต่ผมเนี่ยจะใส่เยอะเพราะว่า <laughs> มันจะได้เยอะๆ พอในน้ำนี่เราก็จะปรุงไว้แล้วนะครับใส่ผงชูรสใส่ โน่นนี่นั่นไว้แล้ว
ต้องใส่น้ำร้อนกี่รอบ
รอบเดียวเลย
อ๋อรอบเดียวเลย มันสุกใช่ไหม
มันก็จะสุกไม่มาก
อ๋อ มันก็จะอ่อนๆ
ใช่ มันถึงอ่อนไง ถ้าสุกมากมันก็จะ พวกเหมือนกับที่แถวๆนี้เขาคั่วใช่ไหม มันก็จะ
ข้าวผัด
เออเขาต้องผัดตั้งอะไรมันก็เลยแข็งไง
แค่สับมันก็อ่อนแล้วเนาะ อันนี้มาใส่มะนาวอีก มันก็อ่อนลงไปอีก
อืม นี่หลังจากเสร็จแล้ว
อ๋อ ทำ แปะๆลงให้มันโดนน้ำร้อนให้ทั่ว แล้วก็แช่น้ำร้อนไว้อย่างนี้เหรอ
แล้วก็ปิดไว้สักหน่อย
อ๋อ
ปิดไว้สัก5 นาที ประมาณนี้
โอเคค่ะ
จากนั้นนะครับเราก็จะเอาหนัง พวกหนังตับไตเครื่องในอะไรเงี้ย มาหั่น หั่นเป็นชิ้นเล็กๆถ้าชิ้นใหญ่มันก็จะเหนียว
ใส่นี่ไว้ก่อน
อันนี้นี่ขนาดเป็ดเล็กๆนั่นเนี่ย ยังเหนียวเลย
ต้มบ่โดนหรือเปล่า
เออใช่
เราต้องต้มให้นานใช่ไหมจะได้เปื่อยจะได้อ่อน
พอละ หลังจากเราหั่น อันนี้แล้วนะครับหั่นพวกตับไตเครื่องในหนังเราก็จะมาใส่นะ ใส่แล้วก็จะมาคนเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาผงชูรส พริกผงข้าวคั่ว แล้วก็ต้นหอมนะครับมาใส่
ใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลยแล้วก็คน คนให้เข้ากัน พ่อจะคน หลังจากพอใส่เราใส่น้ำเยอะตอนนั้นเผื่อเวลาเราใส่อะไรนะ พวกนี้แหละ
จะได้พอดี
เสือพวกตับไตไส้พุง ว่าพอใส่แล้วมันจะพอดีกัน รู้สึกว่าพริกจะน้อยไหม
แต่ว่าพริกมันปั่นละเอียดไงมันก็เลยแบบ
ไม่เห็น
ใช่ลองชิมดูก่อนมันอาจจะเผ็ดมากก็ได้นะ
เห็นเหรอ
ไม่เผ็ด <laughs> ไม่เผ็ดก็เอาใส่อีก
ไม่เผ็ด แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึง คือทำไมถึงใส่นิดนึงเพราะว่าเราใส่ ตอนเราต้มน้ำนะเราใส่เกลือไปแล้ว มัน พริกมันหายไปเลยเนาะ มันละเอียดเกินนั่นแหละ
หั่นพริกสดใส่ไหม
ไม่ พริกสดถ้าใครจะกินก็เอามาใส่ โอเค นี่แหละแจ๋วละ แจ๋ว